เมื่อกี้ปอเต็กตึง ที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านยางแล้ว มีรถเก๋งสามคันแล้วขับออกไปคันหนึ่งเหลือสองคันใช่ไหม เพราะว่าเป็นรถ เป็นรถของยายยายสิริยายแดงรถเก๋งสีขาวนั่นน่ะ ทะเบียนอะไรนะแปดแปดหนึ่งแปดสองสองใช่ไหม หนึ่งกไก่ทอทงหนึ่งแปดสองสองกทม จำได้แค่เนี้ย ไม่ได้จำรุ่นรถเก๋งอะ สีบรอนซ์ขาว ก็ ขณะที่นั่งอยู่รถ รถกู้ภัยก็บอกว่า ให้ ให้รีบไปฝั่งนู้นเลยหอพระ เขาวางเงินให้ผมประมาณหกสิบบาท มันไม่ใช่เงินในตู้บริจาคไปถึงแล้วมันก็ไม่มี ไม่มีแต่กลับไปเจอไอ้รถบัสสองคันใหญ่ๆพอดีรถตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ผ่านไปเมื่อกี้เล่าให้ผมฟังว่า มันไอ้ไอ้รถบัสคันใหญ่นะเขาจะมารับคนแถวนี้เอาไปสู้รบกัน เนี่ยรถตำรวจแบบเนี้ย แสดงว่า ไอ้รถกู้ภัยนั่นน่ะต้องการให้ ให้ผมอ่ะขึ้นขึ้นรถบัสสองคันนั้นไปแล้วก็เขาจะจ่ายค่าจ้าง มันเป็นลูกน้อง มันเป็นชื่อ มันเป็นคนชื่อไอ้ไอ้แดงที่อยู่หลังบ้านผมอ่ะไอ้แดงนี่มัน เขาเรียกกันไอ้แป๊ะ บางคนก็เรียกไอ้ไอ้ลุงแดง มันมีไอ้ลุงแดงตัวขาวๆอ้วนๆเป็นเพื่อนไอ้ชัยอีกคนหนึ่งนะคนนั้นเป็นคนยวน แต่คนนี้มันอยู่หลังบ้านผม อยู่ ทางบ้านอีฝนบ้านอะไรนั่นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้แป๊ะเนี่ย มันเป็นหัวหน้าทหารอยู่มทบสิบเอ็ด เป็นลูกน้องอีทอนเขาว่าอย่างนี้อีทอนนี่คือสิรินธรไง เขาจะไปสู้รบกันแล้ว อย่างนี้ผมถ้าผมเข้าบ้านเขาจะตามเข้าไปเลยเนี่ย ทีมลูกน้องสิรินธร คืนนี้ผมจะขอแรงให้ช่วยกันฆ่า ฆ่าไอ้ไอ้ชื่อไอ้แป๊ะนั่นแล้วก็ ไอ้สิรินธรด้วยเพราะว่า ผมทนเดินไปเดินมาอยู่เดือนกว่าแล้วเนี่ย ทุกคนถ้าสงสารผมก็เคลียร์ให้ผมก็แล้วกัน ไม่งั้นผมก็คงจะไม่รอดล่ะ <laughs> ลำบากน่าดูเลยยิ่งไปเชื่ออีก ครับ ถ้าผมพูดผิดไปขออภัยด้วยนะ ถ้าเขาเป็นคนดีจริงเขาโดนกล่าวโทษอย่างนี้ แล้วเขาไม่ได้ทำเดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแล้วก็เล่าเรื่องที่ถูกต้องให้ฟังเนี่ย เขาจะได้ครองราชย์ถ้าเขาถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาไม่ยอมรับเขาก็ต้องรับกรรมไปล่ะ ก็แค่นี้แหละ